สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน มานะคะ คลิปนี้ถึงเดือนกันยายนนี้นะคะ มาดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สับไพ่กันตรงนี้นะคะ สดๆที่นี่ อธิษฐานกันนะคะทุกๆคน จะมีอะไรเกิดขึ้น อยากได้อะไร อยากให้มันเป็น สิ่งที่เราตั้งใจไว้ไหมนะคะ อธิษฐานเอาค่ะ โอเค ใบที่หนึ่ง King of Wands นี่มาแล้ว น่ารักไหม บางคนนะคะ คิดอยาก จะเปิดกิจการ จะทำการค้าขายหรือว่า ทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะ คิดเอาไว้หรือเปล่า นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ทำกิจการของตัวเองได้นะคะ สี่ดาบ แต่ยังรู้สึกว่าไม่อยาก ยังรู้สึก ยังไม่กล้าลงทุนหรือว่าอะไรอะ่ะ เหมือนกับว่าพักงานนี้ไว้ ก่อน Nine of Cups คุณกำลังจะมีคนนะคะมาส่งข่าวดีกับคุณนะคะ อาจจะเรื่องการงานก็ได้ที่เรื่องการงานที่คุณเคยพักจบเอาไว้นะคะ อาจจะแบบว่ามีการมาเริ่มใหม่นะคะ มารื้อฟื้นใหม่นะคะ นะคะ เรื่องงานเนี่ยชัวร์ๆเลย คุณที่ได้เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกเกี่ยวกับการงาน ว่า งานที่เราพักหรือว่าหยุดทำไปสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะกลับมา return ใหม่ จริง เจ็ดดาบ เป็นงานหรือว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนนะคะ ทำอะไรที่ลับหลังคุณขโมยผล งานของคุณออกเอาไป นะคะ โดยที่ คุณไม่รู้ตัวนะคะ มีคนที่ คิดไม่ซื่อคิดไม่ดีหรือว่า ลับหลังคุณอะ แน่นอน เจ็ดดาบ King of Swords แต่คุณนะ คุณรู้นะ ไม่ใช่คุณไม่รู้ คุณก็ต่อสู้ฝ่าฟัน คุณก็ต่อกรกับเขา แต่อาจจะทำแบบนุ่มนวล อาจจะทำไม่รู้ไม่เห็นนะ แต่ฉันรู้นะ จะบอกให้ โอ้โห Nine of Swords King of Swords ตอนนี้นะคะ เหมือนประมาณว่าคุณน่ะ เอาละ ฉันจะต่อสู้และ ฉันจะทำสักที ฉันจะต้องลุยสักทีแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันต้องแบบเก็บเรื่องนี้เอาไว้ เหมือนกลัว เหมือนไม่กล้าเปิดเผย ให้เขารู้ว่าเราอะรู้นะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ คนที่คิดไม่ซื่อกับคุณ ตอนนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณน่ะจะชนและ โอ้แม่เจ้า Queen ก็มา ทั้ง Queen ทั้ง King ทั้ง Knight นะ ไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้คือไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไรคุณสู้แล้วหลังชนฝาสู้หมดแล้ว มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องสู้จริงๆนะคะ Queen of Cup แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณจะมีคนมีผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้หญิง ที่อยู่เป็นแบ็คของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะหนักหนาสาหัสเรื่องอะไรนะคะ เขาจะอยู่ข้างคุณนะคะ มาอีกใบหนึ่งโอ้แม่เจ้า8เหรียญทำต่อไปเลยค่ะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ทำต่อไปเลยนะ ตอนนี้ทำต่อไปเลย คุณกำลังจะเติบโตจากหน้าที่การงานของคุณจากกิจการของคุณนะคะ จากสิ่งที่คุณลงทุนไป เห็นไหม มาตั้งแต่แรกก็เป็นการลงทุนการจะเปิดกิจการหรือสิ่งที่ทำไปแล้ว แล้วไป drop เอาไว้ โดยที่แบบว่ามีคนที่แบบไม่ได้ไม่หวังดี บางคนก็มีลูกน้องนะคะ จ้องขโมยขโจรแบบนี้ ตอนนี้เริ่มใหม่ได้ การงานจะดีขึ้น จะหนักจะหนาแค่ไหนคุณก็เอาอยู่นะคะ Devil เดี๋ยวก่อน บางคน คุณมีงาน มีการ มีกิจการที่แบบเป็นร้านเหล้า ร้านบาร์ ร้านอะไร ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ สีเทาๆไหมคะ นะ เปิดบ่อนทำนู่นทำนี่ทำนั่นจะดีมากเลยนะ ขอบอกเนี่ยจะดีมากจะทำเงินให้คุณมากมาย
ในทุกๆวันที่คุณดื่มกาแฟเรดคัพแก้วนี้
มหาศาล นะคะ
คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขของชีวิต
แต่คุณจำไว้เลยว่าช่วงนี้คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน นอนนิ่งๆไม่ได้แล้วนะคะ
แล้วออกไปทำอะไรดีๆในโลกของ
ฮะ บางคนนอนนิ่งๆมานานแล้ว ลุกขึ้นนะคะทำอะไรได้แล้วนะคะ ต้องทำแล้วไม่ใช่มานอนอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ใช่เวลาที่เราจะอยู่เฉยๆ มีผู้คนมากมายที่เขา จ้องจะขโมย ผลงานของคุณนะคะ บางทีคุณคิดโปรเจกต์อะไรมาเขาเอาไปทำต่อได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตอนนี้คุณมี งานที่จะต้อง ทำกรุณานะคะ เก็บเป็นความลับอย่าเพิ่งเปิดเผยต่อให้ใครๆได้รับรู้นะคะ สู้และสู้และสู้นะคะ วันหนึ่งคุณจะอยู่บนบัลลังก์เพื่อที่จะได้มีเงินทองเข้ามามากมายนะคะ แต่ เดือนกันยายนนี้ ทุกคนคะ ต้องสู้นะคะ ต้องทำก่อน ทำแล้วได้ ทำแล้วมีนะคะ ทำแล้วดี นะคะ บางคนอยากเสี่ยงโชค พี่เดวิล บางคนอยากเสี่ยงโชค เดือนกันยายนนี้คุณมีสิทธิ์ นะคะ อะไรที่มันเป็นสีเทาๆไม่ถูกไม่ต้อง คุณจะได้เงินจากตรงส่วนนั้นนะคะซะส่วนใหญ่ นะคะ ก็ ไม่มีอะไรก็ระวังนะคะ มีเรื่องระวังก็คือระวังคนไม่ได้หวังดีกับเรามีนะคะ ไม่มากก็น้อย แต่ก็แค่เราต้องระวัง แต่คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใหม่ๆ ข่าวดีๆเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยจะ งานที่พับไปแล้ว คิดว่าจะไม่ได้ทำแล้ว จะได้กลับมาทำใหม่นะคะ บางคน มีไพ่ถ้วยจะมีคนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ผู้ใหญ่หรือว่า เด็กที่อายุ ไม่ใช่เท่าๆกันก็ได้นะคะ จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือว่าเขาช่วยเราได้นะคะ ถ้า ใครที่ยังไม่มีคู่ นะคะ เดือนนี้กันยาจะมีคนที่เข้ามา มารู้สึกดีกับเรา มามอบสิ่งดีๆให้กับเรานะคะ แต่ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ อยู่ในความเป็นจริง ระวังสิ่งที่มันไม่จริง ถ้าเป็นพวกสแกมเมอร์นู่นนี่นั่น โอเค ใช้สตินะคะ ตั้งสติแล้วก็คิดดีๆนะคะ คุณตัดได้ คุณจัดการได้ทุกอย่าง จัดการได้หมดเลย ไม่ต้องห่วง ขอแค่เวลาจะทำอะไรสักอย่าง ขอให้มีสตินะคะ เข้ามา สติก็คืออยากดู อยากซื้อ <laughs> อยากดูเลขอะไร ดูดีๆ ตั้งใจดูดีๆนะคะ 47 471 สวยมาก 81 87 สวยมาก โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ